สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny Draw เราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนตุลาคม 2563 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจสนับสนุนช่องของเราต่อไป และตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย โดยเริ่มจากหน้าไพ่ของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะแล้วก็เป็นไพ่ความรักโดยทั่วไปด้วยนะครับ หน้าไพ่ในเดือนนี้ของคนวันเสาร์อ่ะคุณจะดูมีความสุขสบายใจในการเดินหน้าใช้ชีวิตทางความรักของคุณอยู่นะเพราะว่าคุณอ่ะมีความยึดมั่นในสิ่งที่ดีในความถูกต้องมีศีลธรรมที่ดีทางความรักที่ดีมากเลยนะ ยึดมั่นในความเป็นชีวิตคู่กันอย่างดีเลยอ่ะอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นการที่ความรักของพวกคุณอ่ะอาจจะดูราบเรียบกันไปบ้างนะแต่มันก็มีความสุขกายสบายใจทางความรักดีนะครับ ตัวอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะดูเขาก็มีความรู้สึกที่ดีทางความรักแล้วก็มีความมั่นคงกับคุณเช่นกันนะครับเนี่ย ความรักมันสามารถเดินหน้าพัฒนาไปได้เรื่อยๆอ่ะ หากจะต้องมีการเดินทางเป็นความรักระยะไกลอ่ะมันก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่แล้วก็มีความสุขมั่นคงกันดีเหมือนเดิมอ่ะด้วยความไว้วางใจที่มีต่อกันเป็นอย่างดีนะครับ สถานการณ์ในช่วงเดือนนี้มันจะโดดเด่นในเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางระหว่างพวกคุณเกิดขึ้นมานะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอุปสรรคทางความรักที่มีกันอยู่บ้างนะ แต่ว่าพวกคุณก็สามารถควบคุมจัดการกับปัญหาต่างๆกันได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ยังมองสิ่งต่างๆบนพื้นฐานตามความเป็นจริงอ่ะบนหลักการและเหตุผลที่มันต้องเป็นไปตามนั้นนะ ด้วยความยึดมั่นในหน้าที่ความรับผิดชอบของธุระต่างๆของตัวเองกันนะแล้วก็ยังอยากที่จะพัฒนาเดินหน้าทางความรักให้มันดีต่อไปด้วยนะครับเนี่ย แล้วไพ่สรุปก็มาย้ำถึงความรักที่ดีของพวกคุณนะว่ายังคงรักใคร่มั่นคงกันดีอ่ะ สามารถทำหน้าที่ของคู่รักที่ดีเพราะกับการใช้ชีวิตทำธุระสำคัญต่างๆควบคู่กันไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเนี่ย นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ จากหน้าไพ่เนี่ยก็อาจจะมีมาเตือนๆเหมือนกันนะ เพราะที่เราอ่านมาตอนต้นว่ามันดูดีไม่มีปัญหาอะไรอะแต่ลึกๆในใจของเขาอะมันมีความขัดแย้งความไม่พอใจเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะซึ่งมันก็เป็นเรื่องธุระหน้าที่การงานที่ต้องเริ่มต้นขึ้นมา ในการเดินหน้าทำงานตรงนี้อาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่ต้องไปทำหรือไม่ก็เป็นคุณที่ต้องไปทำตรงจุดนั้นนะ แต่เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงหลีกหนีกับมันได้ไง ต้องจำทนจำยอมกับสถานการณ์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ แต่ว่าเขาก็คงไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆมากว่าต้องเป็นอย่างที่ใจตัวเองต้องการอ่ะเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไหลลื่นไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมานะแต่อย่างน้อยก็ขอให้คุณรู้นะครับว่าลึกๆในใจของเขาอ่ะก็ค่อนข้างจะไม่โอเคแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขกับสถานการณ์ตรงนี้สักเท่าไหร่อ่ะแต่การแสดงออกที่มีต่อคุณเนี่ยมันก็ยังคงเดินหน้าไปได้ดีมีความสุขกันอยู่นะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณก็อย่าไว้วางใจว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วมันจะโอเคอ่ะ คุณก็ควรจะรับรู้ในมุมมองนี้เอาไว้บ้างนะครับแล้วก็หันมาใส่ใจดูแลกันให้มากขึ้นเป็นพิเศษนะ ทีนี้เรามาดู oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณนะเปิดใจที่จะรับสิ่งดีๆทางความรักเข้ามาบ้างนะ บางทีตอนนี้คุณอาจจะใช้ชีวิตให้ความสำคัญกับเรื่องธุระหน้าที่การงานกันมากเกินไปทั้งที่ในใจของคุณนะก็คาดหวังถึงสิ่งดีๆทางความรักเช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้นนะลองแบ่งเวลาเจียดเวลาเปิดใจให้กับตัวเองได้ผ่อนคลายจากสถานการณ์การงานที่มันหนักอึ้งในใจแล้วก็มามองในเรื่องความรักให้มันมากขึ้นก็ดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูเหมือนว่าสถานการณ์ความรักของคุณนะก็อาจจะยังไม่โดดเด่นมากสักเท่าไหร่นะไม่ใช่หมายความว่ามันจะไม่เข้ามานะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องธุระหน้าที่การงานที่คุณก็ต้องทำดูแลจัดการกับมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแล้วเหมือนกับคุณต้องเลือกแล้วอะถ้าคุณต้องตัดสินใจเอาทางใดทางหนึ่งอะ หนึ่งดาบอะคุณเริ่มตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าคุณจะเลือกที่จะมุ่งหน้ามุ่งเน้นทางด้านการงานมากกว่าหากเมื่อก่อนคุณเคยต้องมองใครบางคนอยู่แล้วเขาก็เป็นความที่ดีกับใจคุณเหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตในการเดินหน้าทำการงานของคุณไง คุณก็จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองเป็นคนใหม่ในการไปเดินหน้าจัดการทำกับสิ่งต่างๆในชีวิตมากกว่าครับ แต่ว่าไพ่ Magician ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าบางทีคุณอาจจะทำทั้งสองสิ่งควบคู่กันไปก็ได้นะ ทำธุระหน้าที่การงานแล้วก็ ยังมีการติดต่อพูดคุยสานสัมพันธ์กันอยู่ไปด้วยเพียงแต่ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับเรื่องการงานมากกว่าแค่นั้นเองนะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะครับ ในความคิดของเขาเนี่ยดูแล้วก็อาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณอ่ะจะปล่อยวางใช้ชีวิตอย่างสบายๆเรื่อยๆชิวๆอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ เดินหน้าแบบว่าไม่ค่อยสนใจกับความรักสักเท่าไหร่ไง ในการที่คุณปล่อยตัวฟรีไม่ค่อยจริงจังกับเรื่องความรักอ่ะมันทำให้เขาค่อนข้างคิดมากกังวลสับสนกับตัวคุณอยู่เหมือนกันนะ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรคุณได้ด้วยอ่ะเขามองว่าคุณก็มีอำนาจตัดสินใจของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเลยไง เขาก็มองออกอะว่าถ้าจะดึงดันไปทำอะไรที่มันมากเกินไปอย่างที่เขาต้องการอะมันอาจจะเกิดผลเสียร้ายแรงที่ทำให้ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันขึ้นมาได้อะ ในสถานการณ์ตรงนี้เขาอาจจะยอมปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปอะแต่ในใจลึกๆของเขาอะก็ไม่โอเคกับมันแล้วนะรู้สึกไม่ชอบใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อะหากอยากจะเก็บความรักเอาไว้อะคุณก็ต้องดูแลจัดการควบคุมให้มันดีมากกว่าเดิมอะ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลยทำความรักแต่คิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรอะอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่มองเหมือนคุณนะ ทีนี้เรามาดู oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการให้คุณนะเขียนสิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดในใจของคุณนะไปเอาไว้ในจุดที่คุณเห็นชัดเจนและเห็นบ่อยๆนะครับเนี่ยเพราะว่าคุณคงมีตัวเลือกทางเลือกระหว่างเรื่องความรักกับการงานเกิดขึ้นมาถามใจตัวเองให้ดีนะครับว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะมุ่งมั่นตั้งใจกับมันตรงจุดนั้นน่ะ หากอยากจะเดินหน้าทำความรักที่ดีโดยที่อยากจะทำงานไปด้วยเหมือนกันนะคุณก็เขียนชื่อของเขาเขียนความรักเขียนสิ่งดีๆที่จะมีต่อเขาอ่ะแปะเอาไว้อ่ะเป็นการย้ำเตือนคุณนะว่าคุณต้องไม่ลืมทำในสิ่งต่างๆที่ดีทางด้านความรักไว้ด้วยอ่ะ เนี่ยการที่มีอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรแปะให้เราดูอ่ะมันจะยิ่งเป็นตัวตอกย้ำความรู้สึกเราให้มันชัดเจนนะแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราควรจะทำอ่ะมันคืออะไรนะครับทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่ครองกันแล้วบ้างครับ หน้าไพ่คนมีคู่เนี่ยไพ่ฤาษีบอกว่าพวกคุณทั้งคู่อาจจะชีวิตเป็นส่วนตัวกันมากเกินไปสักหน่อยนะต่างก็มีธุระหน้าที่ที่ต้องไปทำของตัวเองกันมากกว่า แล้วไพ่ห้าเหรียญนะความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะมันอาจจะดูขาดหายเงียบเหงากันไปบ้างนะครับ แต่ว่าคุณก็ยังยึดมั่นในความมั่นคงทางความรักที่มีกันอยู่เป็นครอบครัวกันดีนะ เหมือนกับว่า ยังไงมันก็ต้องอยู่กับสถานการณ์นี้ไปอ่ะความรักต่างๆมันอาจจะชินชาชาชินกันไปแล้ว ก็เลยประคองครอบครัวกันไปโดยที่ความรักมันอาจจะไม่หวือหวากันมากไง แล้วไพ่อัศวินดาบอะพวกคุณก็อาจจะมีปัญหาปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็ไม่ใช่สิ่งที่แปลกนะครับกับชีวิตรักชีวิตคู่ที่เกิดขึ้นมา เวลาผ่านไปอะความรักความหวานชื่นต่างๆมันก็อาจจะหายลงไปบ้าง แต่ยังดีอย่างที่บอกว่าคุณยังยึดมั่นในความเป็นครอบครัวกันไว้ก็ขอให้คุณประคองสถานการณ์กันไปนะ แต่หากจะมองในแง่ร้ายๆอีกแง่มุมหนึ่งอะมันก็อ่านได้เหมือนกันนะครับตรงที่ว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันจืดจางกันไปแล้วอ่ะคุณก็ได้คิดทบทวนกับเรื่องราวต่างๆที่มีกันมา แล้วก็เหมือนกับได้ข้อสรุปข้อตกลงกันแล้วว่า อยู่กันต่อไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีแล้วก็มีปัญหาขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆอ่ะสำหรับบางคู่นะอาจจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์แล้วก็ไปเดินหน้ากับสิ่งใหม่ๆในชีวิตมากกว่าก็ได้นะ แต่นี้ก็เป็นทางแย่ๆเลยนะที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยไพ่เก้าถ้วยอ่ะเขาก็มองว่าคุณน่ะ ยึดมั่นในความเป็นตัวของตัวเองทำสิ่งต่างๆทางด้านการงานทำธุระของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญโดยที่ไม่ค่อยมองเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะ แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีถูกต้องอยู่แล้วแล้วไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยอ่ะ ทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะครับอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้อ่ะที่ไปยุ่งกับเรื่องธุระการงานมากเกินไปอ่ะแล้วก็ไม่ใส่ใจกับคุณอ่ะ เนี่ยไพ่หกไม้เท้าอ่ะมันจะเป็นการเดินหน้าใช้ชีวิตชิลๆสบายๆแล้วก็เป็นตัวเองอย่างมีความสุขตรงจุดนี้นะ แถมยังมีความมั่นคงในจิตใจสภาพความเป็นอยู่ต่างๆด้วยอ่ะ มุ่งบอกถึงการที่จะไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรในตัวเองกันเลยอ่ะ ซึ่งพอมองไปตรงนี้มันอาจจะเป็นการที่ประมาทแล้วก็สำคัญผิดในความรักกันอยู่ก็ได้นะ เหมือนกับว่าสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะคิดว่าตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ของคู่รักดีที่สุดแล้วอ่ะที่ดูแลจัดการทำนู่นทำนี่ให้กับครอบครัว หารายได้เลี้ยงดูให้กับครอบครัวตรงนี้อ่ะ ก็เลยไม่คิดว่าตัวเองเป็นปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขไงตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าคุณหรือคู่กันแน่ที่คิดแบบนี้อยู่ขอให้รู้เอาไว้นะว่าอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งบางอย่างที่ไม่พอใจกันของตัวอีกฝ่ายนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการประสบความสำเร็จนะ ชีวิตการงานการเงินของคุณอ่ะมันก็คงเดินหน้าไปได้ดีไม่มีปัญหาอะไรมากอ่ะ ดังนั้นหากมองย้อนไปที่ความรักอ่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักมันดูเงียบเหงาแล้วก็ดูขาดแคลนในใจกันลงไปอ่ะแล้วมองว่ามันเป็นสิ่งต้องแก้ไขอ่ะ ก็ขอให้ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแล้วก็ลุกมาเดินหน้าพูดคุยหาทางออกที่ดีต่อกันนะ พวกคุณอาจจะพบข้อสรุปทางออกที่ดีทางความรักความสัมพันธ์กันได้นะ เนี่ยการนิ่งเฉยวางเฉยไม่สนใจความรักอ่ะมันก็ทำให้ปัญหาต่างๆอ่ะมันเรื้อรังกันไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้รับการแก้ไขสักที ทั้งที่สิ่งต่างๆอ่ะมันสามารถแก้ไขกันได้ง่ายๆเลยอ่ะ เนี่ยหน้าไพ่มันก็บอกถึงจุดนี้เอาไว้นะครับ ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณวันเสาร์นะพบเจอความรักที่ดีทางออกที่ดีมีความสุขกันได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ